โอเคก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผม FC RUKFF นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมAAS SAS4 แบบโปรครับ ผมทำลิงก์ไม่เป็นครับห้ามมาโหลดกับผม มาทำลิงก์เกมไม่เป็นครับรู้เปล่า ไปโหลดในคลิปของชาวต่างชาติเอานะครับ มันจะเป็นร้อยหมดเลย ได้ปืนแบบโหดมีแบ็คด้วยครับปืนแบ็ค ไม่ใช่พี่แบ็คคุงอะ โอ้ย ไม่มีใครเข้ามาเลยครับ อุตส่าห์ โอ๊ย โอ้ลูกหมุน IUKFF นะครับ ก็คือ IUOK ไงครับ หรือว่าพี่ปื้มของเรานั่นเองเอามีใครเข้ามา โอ้โหปืนเติมแบบเดียวอ่ะ ทำไมมีแต่คนเล่นปืนเติมอะครับผมงงนี่คนเติมนะครับเนี่ย คุณไม่มีสิทธิ์เติมเงินเกมนี้มันแพงครับคุณรู้ตัวเปล่า โอ้ย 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 วันนี้ก็จะมาเก็บอันดับปืน ปืนค่ามันดูเยอะครับ เราไม่ไหวนะ ปืนที่หนึ่งครับ ปืนนี้เลยที่ผมใช้ ปืนไฟฟ้า หรือว่าจะเป็นปืนสไนเปอร์ ปืนพกข้างนอก อะไรต่างๆ ก็ได้ โอ๊ย ไม่ต้องติด ดำดำ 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 โอ๊ย บอส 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 ตายไม่ได้หรอก มีเหรียญชีวิตเยอะ อ้อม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  เอ้ย เกือบตาย อ้าว โอ้ย แตก ตาย โอ้โห มึงวางอะไรของมึงวะ โอ้โห ทุกคน เพื่อนผมมันวางอะไรของมันวะ โอเคครับ ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนครับ ใครที่อยากดูอีกก็กดไลค์กดซับสไครบ์ให้ถึง 1,000 ไลค์ครับ ถ้าถึงผมจะลงคลิป Dead in the Box ครับ โอเคครับ ผมจะลงเดี๋ยวนี้เลย Dead in the Box บ๊ายบายครับ ค่อยเจอกันใหม่ โอ้โห เป็นชั่วโมงแล้วกู